สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แหละครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะครับกระจอจัดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับ เลขรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางเก๋ใหญ่ครับทางเก๋ใหญ่เมืองทองครับเพิ่นก็ส่งตัวเลขมาแล้วครับ เมื่อฮอดมาถึงครับแล้วครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นเด้อครับเด้อครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งงวดต่อไปก็มาเบิ่งงวดนี้ก่อนนะครับ ครับมาย้ำมาเตือนมันก่อนครับ เอามาให้เบิ่งงวดวันที่สิบหกครับ การไปการมาของเพิ่นครับ งวดวันที่สิบหกตุลาครับ เลข รูดเลขวิ่งก็ถือว่ามางามครับ เขา เขาทั้งบนทั้งล่างแหละครับ แต่ว่าบนไปอยู่ล่าง ล่างไปขึ้นไปบนครับ เขาบนเขาล่างแหละครับแต่ว่ามันอยู่ มันกลับกันครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วครับท่านเก๋ใหญ่เพิ่นให้ไปศูนย์ครับ สำหรับบนครับ เลขที่ออกเนาะครับเนาะก็ศูนย์ศูนย์ เลขที่ออกล่างก็ศูนย์ศูนย์ เลขสามตัวบนเก้าหกสองครับเก้ากับมาครับเก้าตัวนี้ครับ ศูนย์ตัวนี้ครับ ครับสำหรับบนเพิ่นให้ศูนย์ครับเพิ่นจับคู่มาให้ก็ศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์เจ็ดล่ะครับ ศูนย์ศูนย์อย่างเดียวเนาะครับเนาะครับ เพิ่นมักศูนย์อยู่ครับงวดที่แล้วครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับศูนย์ศูนย์มาให้ สำหรับล่างเพิ่นให้ไปที่เก้าครับเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ สองเก้าล่ะครับ กระลุดครับเลขจับคู่หลุดครับ เลขวิ่ง เลขวิ่งเลขวิ่งเขานะครับเนาะเขางามๆครับสำหรับตัวตัววิ่งของเพิ่นครับ สำหรับเลขตารางเพิ่นนี่ที่ครับงามครับเลขตารางเพิ่นให้เป็นตารางมาเนาะครับเนาะครับครับมีเลขหกตัวครับ ครับมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีหกมีเจ็ดมีเก้าครับ สองกามาครับหกกามาเก้ากามาครับ ครับศูนย์กามาอีกครับศูนย์กามา หลุดไปสองตัวบ่มีสองตัวครับ ก็มีแต่เจ็ดกับหนึ่ง ครับ สำหรับตัวเลข งามครับสำหรับเลขตารางเพื่อนนี่ครับเนาะจับเอาเด้อครับเด้อเอาไปจับเอาครับสำหรับเลขตาราง สองกามา หกกามา เก้ากามา มันก็เหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับศูนย์ ศูนย์กามาครับศูนย์เข้าสี่ตัวครับมาสี่ตัว ครับเอา งามครับสุด ชุดงวดที่แล้วถือว่าโอเคครับชุดเลขเกใหญ่นี่ครับ มาสวยมางามครับ ครับไปต่อนะครับเนาะครับเพิ่นก็ส่งมาแล้วสำหรับตัวเลขครับ งวดวันที่ วันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ เป็นวันที่หนึ่ง พ่อย่อครับ หกเจ็ดเนาะครับเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับตัวเลข ตัวเลขของเก๋ใหญ่ครับ เพิ่นลูดไปที่หกครับ ลูดไปที่หก ครับหกตัวเดียว บนล่างนะครับเด้อครับบนล่าง บนล่างเพิ่นให้มาหกตัวเดียวครับ ตัวรองของเพิ่นเป็นร่อง เพิ่นร่องไว้นะครับเด้อ ร่องไปที่หาครับ ร่องไปที่หา เด่นหกรองห้าล่ะครับเอา อันนี้เป็นตัวเลข เด่นหกล่ะครับ ตัวร่องครับร่องร่องไว้ครับเอาจับคู่ครับ จับคู่มี เพิ่นจับคู่มาให้หาคู่หนึ่งครับชุดนี้ โอ้เลขตารางเพิ่นกับให้มานำครับเลขตารางเพิ่นก็มีครับ จับคู่นะครับเด้อเลขจับคู่ของเพิ่นบัดนี้ครับ ก็มีหกห้า หกห้าหกหนึ่ง หกสี่ หกสี่สี่หกกลับเอาครับกลับเอา ครับตัวสุด หกหกเลขเป่าครับหกหก หกหก ตัวสุดท้ายเป็นหาศูนย์ครับหาศูนย์ ติดศูนย์ไว้นำตัวเดียวครับ ครับอันนี้เป็นเลข ชุด เลขสองตัวครับเลขสองตัวไปบนรางนะครับเด้อครับไปบนรางเลยครับ สามตัวที่นี่สามตัว เจ๊ใหญ่เพิ่นก็ให้ไปที่ ศูนย์ หก ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้า หกแปดห้า หกแปดห้าครับ ครับอันนี้เป็นเลขสามตัวครับ เอาชุดตารางเพิ่นตาราง ครับ ชุดนี้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เน้นบ่ได้บ่ได้กลมมากครับ ชุดนี้บ่มีกลมครับเอาไปเอาไปเลยครับ บ่มีกลม ครับเลขสามตัวนะครับเด้อนี่ครับสามตัวงามๆครับ ชุดนี้ยาวเลยครับยาวเลย ครับ ผู้ใดมักชอบตัวใดก็จัดเอาครับ เบิ่งตารางของเพิ่นครับเบิ่งตารางชุดตารางนะครับเนาะครับตารางของเพิ่นกับ มีหนึ่ง มีศูนย์ มีหนึ่งมีศูนย์ มีสอง มีสองก็มีหก ก็มีแปด มีห้าครับอันนี้เป็นชุดตารางของเพิ่นครับ ชุดตารางงามๆเด้อครับเด้อครับเอาไปจับเบิ่งครับเอาไปจับเบิ่งครับชุดตาราง อันนี้เพิ่นให้มาเป็นตารางครับ เอามาขัดจัดขัดกะผ่านแล้วครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับมีศูนย์ นี่ครับ มีหนึ่งมีศูนย์มีสองมีหก มีแปดมีห้าครับจับเอาเด้อครับเด้อครับสำหรับชุดนี้ครับ สำหรับตัวเด่นของเพิ่นก็หกล่ะครับเพิ่นมาหกนะครับเนาะครับ อันนี้เป็นตัวเด่นของเพิ่นล่ะครับ ตัวเก่งของเพิ่นหกครับ จับเอาครับหกห้าหกหนึ่งหกสี่ หกหก นะครับงามครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้เป็นชุดของเก๋ใหญ่ครับ เก๋ใหญ่ เป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่งแหละครับ เก๋ใหญ่ครับเก๋ใหญ่เมืองทอง ครับ มักกะจังว่ากันไปครับ เอาชุดเก๋ใหญ่ ตัวเลขงามๆแคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอเลยเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเพิ่นส่งมาไหม เพิ่นส่งมาแบบนี้ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกา หกเจ็ด บนล่างบนล่างไปเลยหกตัวเดียวครับเด่นหกตัวเดียว ก็มี หกห้าหกหนึ่งหกสี่หกหก ห้าศูนย์นะครับตัวสุดท้ายครับ ครับตัวเลขงามๆนะครับเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับทางช่องก็ขอลาพี่ลาน้องนะครับเนาะครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับโชคๆมันๆร่ำๆรวยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ